โอเคนะครับ วันนี้ ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอน ทำสกิน Minecraft 3D นะครับ โปรแกรมที่คุณต้องมีคือ Animate It นะครับ แล้วก็อะไรเนี่ย Pixel หรืออะไรนี่นะครับ แล้วก็ Photoshop Tos นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้นะครับ สองอัน อันนี้ แล้วคุณหาถามสโตร์ครับ ผมจะทิ้งอันนี้ไว้ให้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ อันดับแรกเข้าไปที่ Animate It นะครับ ถ้าตามจริงมันจะไม่เป็นสกินเรานะครับ ตามจริงมันจะเป็นยังไงนะ ตามจริงมันจะเป็นตัวอย่างนี้นะครับ ให้ปรับเป็นตัวนี้ครับ แล้วก็เลือกท่าได้นะ เลือกของได้ว่าเราจะใส่อะไรครับ ผมจะทำอย่างนี้ ตรงนี้ก็ใส่วิวข้างหลังได้นะครับ นี่คือสกินนะครับ เลือก สกิน แต่มันไม่ใช่สกินเราหรอก นี่ครับ กดบวกแล้วก็ไปที่แกลเลอรี่ แล้วก็สกินเรานะครับ ได้แล้วนะ ได้แล้วให้ทำการ กดแคปหรือกดถ่ายตรงนี้นะครับ ตรงรูปกล้องนะครับ พอเสร็จแล้วให้ทำงานออกไปเลยนะครับ <coughs> แล้วเข้าไปที่โปรแกรมนี้ครับ อะไรเนี่ย ไม่รู้อะ Excel อะไรเนี่ย ก็กดนี่ครับ แล้วก็เลือกเอกสาร นี่ รูปภาพที่เราเพิ่งทำมาเมื่อกี้นะครับ ตัดให้มันเหลือขอบเล็กๆจะได้ทำง่ายๆ กดดอนไปนะครับ ให้กดมาตรงรูปดาวตรงนี้ครับ แล้วก็เลื่อนมาแล้วก็ปล่อยนะครับ มันก็จะทำการลบให้เรา <coughs> ขอโทษที่วันนี้เดี๋ยวนี้ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ เนื่องจากโทรศัพท์ผมเป็นลายก็ไม่รู้ครับ แนวนอนจะง่ายกว่าไหม
คุณเป็นบ้าอะไรผมนั่นเหรอคุณนั่นแหละบ้า อย่าเลย ไม่เอานะ
ปรับหมด
ไม่ได้ฆ่าทุกคนในเมืองหรือไง
ไม่ได้ก็ไม่ต้องปรับ
น้องผมไม่ตาย
ง่ายดี
เกิดบ้าอะไรแม็กไวไอ้หอกนี่ปล่อยปลาหนีไป
เนี่ยครับให้ทางการตัดขอบสีออกไปเลยนะครับ
ถามอะไรหน่อยเกี่ยวกับเรื่องเมื่อคืนนี้
ถ้าใช้นี้ อุ้ย
ผมช่วยคุณอยู่นะ คุณเคยรอดครั้ง
แน่
ทำให้ดี ไปซะ ปล่อยเราจัดการเอง
โลกไปอะ
เราจะหาฆาตกรเอง ผมสัญญาพอ มันสำคัญอันดับแรก โก ผมรู้คุณได้ยินเรื่องกระสุน ที่จริง
นะครับตัดหมดนะขอโทษกับเสียงรบกวนด้วยนะครับ
รัสเซียส่งคนที่ ทำผมคึกคัก แล้ว พวกมันตามคุณมาทำไม ไปทำอะไรมา เหยียบเท้าพวกนั้นเหรอ
พอสมมติตัดผมจะทำก็พอตัดเสร็จแล้วก็กดดันไปนะครับ
เดี๋ยวก่อน โทษจริงเหรอครับ ผมรับเอง
ถ้าเห็นขอบว่ากดมาตรงเลข2มันก็จะทำการลบนะครับ ถ้า3ก็ จะอย่างนี้ครับละเอียดมากครับแต่ผมจะเอาแค่เอา3มาดีกว่า แล้วก็กดเซฟนะครับ
ระวังตัวด้วย
แล้ว กดเซฟไม่ใช่เสร็จนะครับต้องกดอันนี้นะฟินอะไรเนี่ย กดไปครับ เสร็จแล้วให้ เข้าอันนี้ครับ Photoshop Toss นะครับ โอ้ย เสียงดังมากเลย
โอเค
ขอโทษเสียงรบกวนทุก
เขารู้ว่าผมเป็นใคร
อย่างเลยนะ โอ้ย มาอัดตอนเขากำลังทำอะไรก็ไม่รู้
โดยส่วนตัวไม่ เราไม่เคยเจอกัน คุณพีเซนอล
นี่ครับ นี่คือ
และสารเลว
กดนี่นะครับ โอเคไป
ตลกดีนะ
กดบวกตรงนี้นะครับ นี่ครับ
ช่วยคนอื่นฆ่าลูกน้องของผมไปตั้งหลายคนเลย
แล้วก็นี่ครับ กดเข้ามาอย่างนี้ครับแล้วก็
ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อย ได้ไหมว่าทำไม
apply
ขอร้องล่ะ
นี่ครับ
อธิบายเหรอผมควรถามคุณมากกว่า
โอเคไป นี่ครับ ก็เสร็จแล้วครับ
แอนตัน ได้โปรด ให้ฉันจัดการ บางทีน้ำอาจจะช่วยง้างปากได้ ดื่มเข้าไป
ใช่นี้
นั่นแหละ
ไม่ เปลี่ยนแปลงแม้ว่าการโลกยังกดติ๊กมาที่ตรงทรงผมเรานะครับ
ผมจะไม่อธิบายหรอกนะ
ไม่ใช่ดิ
ฮะ ให้คนอื่นอธิบาย
อยู่ไหนวะเนี่ย นี่วะ
ผมถามคำถาม
อ่ะ ไม่ได้อีก
คุณตอบเข้าใจไหม
อ่ะ ก็เริ่มวาดเอา อ่ะ นี่ไงได้แล้ว
ซี่จริงๆฉันชอบ ฉันก็ทำได้
ติ๊กก็ตรงผมเว้ย
บอกเธอกลับไปแดนนี่ ผมนี่เป็นไง
เอามันทำให้ทั่วตัวเลย
ไปอยู่ไหนมาแดนนี่
มันเอาไปแค่
ปล่อยต่อไปที่ของไป มีอะไร
แล้วกดบวก <coughs> แล้วก็นี่ครับ
ไม่เช็คโทรศัพท์เลย
มันก็จะได้มาส่วนหน้า
ก็แค่เล่นสนุกกับแอมเบอร์ ทำไมนายไม่อยู่บ้านก็ฉันไม่ว่างอีหนูในบ้านไงเล่า เกิดอะไรขึ้น เคนถูกจับ
ก็ทำ
พระเจ้า นายไม่รับโทรศัพท์ ใช่
แล้วกดมาเร่งเสื้อนะครับ
ฉันบอกแล้วกำลังสนุกอยู่ ของแบบนี้มันถอยไม่ได้ฉันต้องปล่อยออก ตอนที่นายขึ้นสวรรค์ ไอ้หนูนายชุ่มฉ่ำ เคนถูกจับ ตอนนี้
แล้วก็กด
นี่ ฉันจะหาอะไรให้ดื่มก่อนนะ
ทำผิดเว้ย
กระเพาะเป็นยังไงบ้าง เต็มไหมล่ะ
เอ้าทำไมมันทำไม่ได้วะ
ฆ่าเด็กผมทำไม
แล้วให้ท่านกดทำอย่างเมื่อกี้ครับ มันมาข้างนอกเฉยเลยเว้ย
ทำไมถึงมีโง่แบบนี้ฮะ ทำแล้วมันจะได้อะไร
เอาใช้นี้ก็ได้ง่ายดี ครับแล้วทำการวาดไป
ผมทำได้นานกว่าคุณแน่
อย่างนี้
เคทลินแม็กไกวร์
ไม่ต้องเหมือนมากก็ได้อะ
ใครอ่ะ
คุณฆ่าเคทลินแม็กไกวร์ ลูกของแม็กไกวร์นะเรื่องจริง
โอ้ใช้อันนี้ดีกว่า
เจ้าวายร้าย ที่เสียลูกสาวไป
โอ้ยงง
เขาคิดว่าผมทำอย่างนั้นเหรอ
นะงั้นก็เอางี้ก็ได้ครับง่ายดี
รู้ใครทำ
ก็ ชอบกดไลค์ชอบมากด Subscribe นะครับ
นั่นเป็น ข้อหาที่ไม่
นะครับมันจะเป็นสกิน 3D นะครับ
ทำไมผมจะต้องไปฆ่าเด็ก
อันนี้ งงไม่ใช่เครื่องผมเป็นเครื่องของน้องผมนะครับ
ทำไมต้องทำแบบนั้น
เธอถูกยิงด้วยปืนรัสเซีย
นี่ครับทำตัวเรืองแสงได้นะครับกดตรงนี้
โชคาเยฟ
ไม่ได้เฉยเลย
คุณดูแย่นะเคน ผมหยุดได้ถ้าหากว่าคุณขอ ทำไม
ทำไม่ได้ก็กด done ไปเลยครับ ถ้าสมมติคุณทำเสร็จแล้วกด done save นะครับ
ส่งเงิน เพื่อ
แล้วก็กดตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ
เราตัดมือมัน
ตรงนี้ครับ แล้วก็ save to gallery แล้วกด
แล้วฆ่าทิ้ง
PNG แล้วก็เลือกรูปนะครับ ชื่อ ก็โอเค
เรายังเด็ก
นะครับ ชอบกดไลค์นะครับ ชอบมากด subscribe
คุณค่า
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
อีวาน ฮะ